เฮ้ยเขามีแนวคิดอยากให้ทางตำรวจจีนเนี่ยมาร่วมลาดตระเวนกับตำรวจไทยก็คือเดินขนาบคู่กันไปเลย
เออ อืม
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนให้กล้ามาเที่ยวไทยมากขึ้น
อืม
หลังจากมีข่าวนี้ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะเหมือนที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่ว่าเอ๊ะ
อืม ใช่
อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยหมอยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าที่เป็นโรคนี้เราไม่หายสักทีจริงๆโรคนี้รักษาหายได้นะแต่ที่เป็นเราไม่หายสักทีเนี่ยเพราะอะไรก็ยังไม่ทราบแล้วบอกว่ายิ่งแข็งแรงกับยิ่งหายยาก
อืม อืม
ประเด็นใหญ่โตเลยนะเพราะว่าอะไรเมื่อรัฐบาลเขามีแนวคิดว่าเฮ้ยเอางี้ไหมเอาตำรวจจีนมาร่วมทำงานกับตำรวจไทยไหม
เฮ้ยจะดีหรอ
อ่า
นี่ไงเขาบอกว่าอยากให้มาร่วมลาดตระเวนกับตำรวจไทยก็เลยทำให้เกิดเสียงคัดค้านกันอย่างมากมายจากหลายฝ่ายเลยนะคะจุดเริ่มต้นนะคือก่อนที่นายกจะบินไปประชุมเอเปกคุณผู้ชมก็คือได้เรียกหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวไปพูดคุยเรื่องสร้างความมั่นใจความปลอดภัยแล้วก็พูดถึงว่าเอ้ยเราจะดูแลนักท่องเที่ยวจีนอย่างไรได้บ้างจากนั้นผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่มีประเด็นการพูดคุยกับนายกบอกว่าเฮ้ยเขามีแนวคิดอยากให้ทางตำรวจจีนเนี่ยมาร่วมลาดตระเวนกับตำรวจไทยก็คือเดินขนาบคู่กันไปเลยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนให้กล้ามาเที่ยวไทยมากขึ้น
อืม ใช่ อืม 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 เออ อืม อืม
หลังจากมีข่าวนี้ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะเหมือนที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่ว่าเอ๊ะ
อืม ใช่
อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งเรื่องการทำงานที่ตำรวจไทยนะตอนนี้นะหลายๆคนบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ค่อยได้มาตรฐานรวมไปถึงเรื่องอธิปไตยแล้วก็เรื่องศักดิ์ศรีของชาติว่าอย่างนั้น
อืม อืม ใช่นะครับอืม
จริงอย่างนี้คนไทยไปเที่ยวจีนก็ต้องส่งตำรวจไทยไปด้วยเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ใช่ไง
อืมไม่คนจีนเขาที่เขาจะให้ตำรวจจีนมาดูแลเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนน่ะไม่ค่อยกล้ามาประเทศไทยเพราะมันมีข่าวไม่ดีออกไปไงไอ้ท่องเที่ยวของไทยก็คงจะคิดว่า
คิดมาแวบๆหนึ่งว่าเอออย่างนี้มันจะแก้ไขได้ไหม
อ่า เอาตำรวจจีนมาไหมแต่ตอนนี้มันพูดถึงอธิปไตยนะตำรวจประเทศอื่นจะมีมาใหญ่ในบ้านเราได้ยังไงถ้าเราเอาตำรวจจีนเข้ามาอีกหน่อยก็ตำรวจรัสเซียเข้ามา
ค่ะ ก็เยอะ
เพราะรัสเซียก็มาเที่ยวประเทศเราเยอะตำรวจอินเดียก็ต้องเข้ามาเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเข้ามากันทุกประเทศเพราะคนมาเที่ยวบ้านเราเยอะ
นั่นน่ะสิเราควรหามาตรการที่
ถูกต้องมา ใช่
เราทำกันเองแล้วก็มีความปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้นไม่ดีกว่า
ใช
เพิ่มป่ระ
หรอ
อื
สิทธิภาพไหมให้เขามั่น่
ใช
ม
ใจให้ได้นะพอเกิดกระแสนี้ขึ้นโฆษกรัฐบาลก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าเรื่องความคิดที่ตำรวจจีนไม่ใช่ให้มาลาดตระเวนแต่
ใช่
อืม
ว่าให้มาแค่ร่วมมือกันทำงานให้ข้อมูลเบาะแสกับตำรวจไทยเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเอกราชส่วนหนึ่งก็อยากให้มาร่วมกันแก้ปัญหากำลาบกลุ่มทุนจีนสีเทา
อืม อืม
เพราะว่าคนพวกนี้กลัวตำรวจจีนด้วยกันเอง
อืม
ประมาณนั้น
แล้วเขาไม่กลัวตำรวจบ้านเราเหรอ
ไม่กลัวเพราะ
ใช่ปะทางด้านผบ.ตร.
เขายืนยันว่า
ก็ยืนยันว่า
อืม
ไงบ้าง
ไม่เห็นด้วย
อืม
กับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทยไม่สามารถทำได้และเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วยตำรวจไทยก็มีศักยภาพมากพอในการดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวนะเขาว่างี้
อืม อืมนะ
ด้านผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเขาว่าไงกันบ้างอะ
เขาก็บอกพวกกลางคืนพวกไกด์นักท่องเที่ยวจีนอ่ะเขาเห็นด้วย
อืม
ว่า
อืม
ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่าเท่าที่พูดคุยกับ
ถ้าเอาตำรวจจีนมาเหรอ
ใช่
อืม
ใช่เพราะว่าเท่าที่เขาพูดคุยกับชาวจีนเนี่ยต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าถ้าเดินทางมาประเทศไทยต้องระวังตัว
อืม
แต่พอจากที่รัฐบาลมีนโยบายว่าจะนำตำรวจจีนมาทำงานร่วมกับตำรวจไทยเนี่ยมันช่วยสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวจีนเนื่องจากตำรวจจีนเนี่ยจะมีรายชื่อของผู้หลบหนีที่เข้ามายังประเทศไทยที่มาทำธุรกิจจีนเทาเนี่ยนะคะทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องของผู้มีอิทธิพล
อืม อ่ะถ้ามันเอาเขาเอาใจคนจีนเยอะมากวีซ่าก็ไม่ตรวจฟรีไม่ต้องทำเข้ามาเลยนะ
เมื่อเช้านี้ล่าสุดนะนายกก็ได้พูดถึงกรณีนี้เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะให้แบบตำรวจจีนมาเดินประกบอะไรแบบนี้แต่ถ้ามีความร่วมมือเกิดขึ้นในแง่การประสานข้อมูลกับทางตำรวจจีนชื่อว่าจะให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นอันนั้นก็โอเคไม่ได้หมายความว่าตำรวจจีนจะมาเดินบนท้องถนนเมืองไทยคู่กับ
อืมมันดูแปลก อืม
อืม
ตำรวจไทยเลยนะอันนั้นไม่ใช่เรื่อง
อืม
อืม
นี้คงเป็นการสื่อสารที่มีการผิดพลาดมากกว่าอีกเรื่องนี้ที่ต้องให้กำลังใจมากๆเลยคือพี่ชายคนนี้พี่เมฆวินัยไกรบุตร
อืม
ใช
คือป่ว่ยกับโรคที่เขาเรียกอะไรตุ่มน้ำพองมาเป็นเวลายาวนานหลาย
อ่า
นานมากนานมาก
ปีแล้วนะ
อืมนะทรมานนะเห็นจาก
นะคะ
ค่ะ
รูปเห็นจากอะไรแล้วเนี่ย
ใช่ เขาบอกว่า5 ปี
เป็นโร คตุ่มน้ำพองเป็นผิวหนังชนิดหนึ่งที่เกิดจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกันนะครับลักษณะคือตามตัวตามผิวของเราจะขึ้นตุ่มน้ำพองเต็มไปหมด
ใช่ เนี่ยเราเป็นมา5 ปีแล้วนะทุกคน
ใช่ทรมานนะแค่นอนก็เจ็บแล้วนะเนี่ย
ใช่
เจ็บ
แล้วล่าสุดนะคะคุณภรรยานะคะก็ออกมาบอกว่า
คุณภรรยา
ออกมาเปิดเผยอาการป่วยผ่านรายการในช่อง YouTube ว่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหมอยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าที่เป็นโรคนี้เราไม่หายสักทีจริงๆโรคนี้รักษาหายได้นะ
อือหือ
แต่ที่เป็นเราไม่หายสักทีเนี่ยเพราะอะไรก็ยังไม่ทราบแล้วบอกว่ายิ่งแข็งแรงกับยิ่งหายยากเหมือนว่าถ้าเราแข็งแรงภูมิตัวนี้มันก็จะแข็งแรงไปด้วยอีโรคเนี้ยจะแข็ง
อืม อืม อ่า
ค่ะ
แรงไปด้วยทำให้หายยากแล้วพี่เมฆเนี่ยก็
เออ เป็นคนแข็งแรง
เขาเป็นคนแข็งแรง
อืม
คุณเอ๋เนี่ยเขาบอกว่าสามีเขาเจ็บปวดทรมานทั้งตัวนะไม่มีจุดไหนเป็นที่ว่างเว้นเลยก็คือเป็นแน่นทั้งตัวเลยนอนติดเตียงมาหลายปีบางวันก็บวมบางวันก็ยุบสามีเนี่ยท้อแล้วท้ออีกจนไม่อยากอยู่เลยเขาว่าอย่างนั้นสภาพมือนะเหมือนมือศพพี่พศล่าสุดเนี่ยทางในรายการของพี่หนุ่มคงกระพันธ์พาภรรยาของพี่เมฆเนี่ยนะคะไปพบกับอาจารย์ไพศาลแสนชัยที่จังหวัดลำพูนเพื่อช่วยแก้วิบากกรรมของสามีเขาเห็นอะไรรู้ป่ะอาจารย์ไพศาลเขาบอกว่าเฮ้ยที่พี่เมฆเป็นแบบนี้คือทำไม่ดีไว้เมื่อหลายภพหลายชาติที่แล้วตอนสมัยพระเจ้าเอกทัตสมัยอยุธยาตอนปลาย
ใช่ อืม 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 อ่า อืม โอ้โหไปไกลเลยนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็วิจารณะของแต่ละบุคคลนะครับแต่ทางคุณเอและพี่เมฆเขาก็โอเคที่จะลองทำตามวิธีของอาจารย์นั่นก็คือการไปขออโหสิกรรมกับคนที่เคยกระทำไม่ดีกับเขาคือเสนาพ่วงเป็นทหารเกิดมาชาตินี้เป็นพระมรณภาพไปแล้วให้ไปอโหสิกรรมกับรูปเหมือนหลวงพ่อดีวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทิดแช่มเป็นทหารเกิดมาชาตินี้คือหลวงพ่อวัดป่าเลไล
ค่ะ ว้าว
สุพรรณบุรีมรณภาพแล้วให้ไปอโหสิกรรมกับรูปเหมือนทิดอุ่นเกิดมาชาตินี้หลวงปู่ถิ่นวัดป่าเลไลอดีตเจ้าอาวาสให้ไปอโหสิกรรมกับรูปเหมือนอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์แต่ขอสงวน
ค่ะโอ้โห เป็นเกจิหมดเลยเนาะ
ใช่สงวนชื่อขอให้ไปกราบท่านในครบ5วัดนอกจากนี้ยังให้ไปทาสีมัสยิด1ที่แล้วก็ที่ศาลาวัดที่ไหนก็ได้อีก1ที่อาจารย์บอกด้วยว่าถ้าแก้ไขอโหสิกรรมจนเรียบร้อยก็จะหายดี